สวัสดีจ้าแฟนมีดโต้ตาแว่นทุกทุกคน มามื้อนี้ยายนงก็พามาเบิง มาเบิงตาแว่นคือเก่านั่นล่ะค่ะมาเบิงตาแว่น นี่ก็พามาเบิงสายแหน่ มาเบิงตาแว่น กำลังตะไบมีดนะเห็นอยู่นี่ ว่าตะไบมีดอันใดเฮ็ดอันใดเดี๋ยวยายนง สิมามาถามตาแว่นเบิง พี่น้องมาเบิงพร้อมกับยายนง สวัสดีจ้าตาแว่น
ครับผม
มื้อนี้เฮ็ดอันใดล่ะตาแว่น
เฮ็ดมีดทรงกุรข่า
มื้อนี้เฮ็ดมีดแหลมทรงกุลขา อ๋อ มีดแหลมทรงกุลขาอีกเพราะว่าแฟนแฟนเพิ่น สั่งมาเนาะนี่ ตาแว่นจะเฮ็ด ตาม ลูกค้าที่สั่ง มื้อนี้ มาเบิ่งเพิ่นเฮ็ด มีดแหลมทรงกุลขา เดี๋ยวพามาเบิ่งเด้อค่ะ โอ้ แหลมทรงกุลขาอันนี้ ยาวเท่าใดตาแว่น
สิบสองนิ้วครับ
อันนี้มีดแหลมทรงกุลขายาวสิบสองนิ้วกว้าง
สองนิ้วกับสองมิล
โอ้กว้างสองนิ้วกับสองมิล
ครับ
ราคานะโอ้ยหนาสันมันหนาหลายบันไดนะ
สันหนาห้ามิล
สันหนาห้ามิล อันนี้ราคาห้าร้อยบาทว่าซั่นตาแว่นว่า แม่นบ่ตาแว่น
ครับแต่สั้นกว่านี้ก็สี่ร้อย
อัน โอ้ถ้าว่าเล่มน้อยก็นี่อันน้อยก็นี่ก็ สี่ร้อย
ครับอันนี้สิชุบให้เบิ่งมื้อนี้
โอ้ยายนงพามาสาย อ่ะ ยายนงตามยายนงมา พามาเบิ่ง ตาแว่นซุป ยายนงพามาเบิ่งสายมือนี่ มาเบิ่งเห็นแต่ตะ เห็นตาแว่นกำลังตะไบแต่ว่าตะไบจนมันสิแล้ว
ลองเล่นแน่บ่นี่
โอ้อันนี้เป็นมีดทรง
ต้นปลารถ
ทรงปลาลดโอ้มีดแหลมทรงปลาลด
ยาวเก้านิ้ว
มีดแหลมทรงปลาลดเลยยาวเก้านิ้ว
ยาวเก้านิ้วเศษเศษ
เออ
กว้างนิ้วครึ่ง
อ๋อยาวเก้านิ้วกว้างนิ้วครึ่ง การชุบต้องเผาให้แดงกัน
เขาให้แดงเฉพาะคม
ต้องเผา ต้องเผาเหล็กให้แดง
เฉพาะคม
เฉพาะคม อืม อืมต้องใช้เวลาแน่ ค่ะเบิ่ง ต้องใช้เวลาการ เผากว่าสิแดง ต้องมีความชำนาญเด้อพี่น้อง บ่มีความชำนาญก็สุบบ่ได้เลย
ต้องใช้ประสบการณ์หลายปี
ต้องมีประสบการณ์ ตาแว่นมีประสบการณ์มาสามสิบกว่าปีแล้ว ในการเฮ็ดมีด ต้องเบิ่งสีก่อนพี่น้องพี่ต้องรอเบิ่งสี ต้องรอเบิ่งสีของมีดในการชุบ ว่ามันสิกล้ามันสิอ่อน นี่ เบิ่งด้วยตาเปล่านี่แหละค่ะ นี่
สุบสุบตรงปลารด การชุบก็คือการเพิ่มคาร์บอนให้ เหล็ก
โอ้
ให้เหล็กมันแข็งขึ้น
การชุบคือ
การเพิ่มคาร์บอน
การเพิ่มคาร์บอนเข้าไปในเหล็ก
ให้เหล็กมันแข็งขึ้น
ให้เหล็กแข็งอ๋อ สร้างเป็นว่าจั่งซั้นเนาะ
เพิ่มเข้าไปหลายเกินไปมันกระบาน
อ๋อ ถ้า คาร์บอนเข้าไปหลายก็ทำให้กล้าให้เหล็กบาน
ครับ
อืม
ถ้าเข้าไปน้อย เฮ็ดให้เบี้ยว
อืมมันอ่อน
ก็เป็นอ่อน
มันอ่อนก็คือมันเบี้ยว
มันเบี้ยวภาษาอีสานว่ามันเบี้ยว
อืมใช้งานบ่ดีใช้งานบ่ได้ ต้องเฮ็ดให้พอดีต้องมี ความชำนาญในการเฮ็ด
ครับ การซุบมันเป็นหลักการทางวิทยาศาสตร์ การซุบ
อันนี้คือการซุบมีดทรงปลาหลด อันนี้ยาวเก้านิ้วกว้าง
นิ้วครึ่ง
นิ้วครึ่งราคา สามร้อยบาท นี่ นี่คือมีดทรงปลาหลด
แบบนี้ขึ้นไฟจังน้อย
โอ้ ต้องมาคืนไฟ ต้องเอาปลายปลายมีดมาคืนไฟ
การหัก
อืม เพื่อ บ่ให้ปลายมันหัก
มันโคตรต้องกระดาษก่อน
อืมหลังจากชุบแล้วก็เอามาดัด
มันโคตรบ้าง เล็กน้อย ก็ไปคัดมัน
อืม หลังจากชุบแล้วก็เอาไปคัด แฟนๆ ทางอุดร เห็นแล้วก็อย่าลืมเด้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ หรือต้องการมีดทรงกุรข่าก็โทรมาได้ โทรมาหาตาแว่นได้หรือต้องการมีดใหม่มีดหยังก็แล้วแต่ล่ะมีดโต้มีดบางมีด เอมีดบางตอมีดแล่เนื้อ มีดขวานเสียมอยากได้ก็โทรมาได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ เก้า หก สาม แปด ห้า สอง นี่คือเบอร์ตาแว่นเบอร์มีดโต้ตาแว่นเบิ่งแล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจตาแว่นเด้อค่ะกดไลค์กดแชร์ให้ตาแว่นแน่พี่น้อง ทางอุดรเพราะว่า ช่วงนี้ตาแว่นมาอยู่อุดรอุดรนี่เป็นสาขาที่สอง อุดรเป็นสาขาที่สองของมีดโต้ตาแว่นค่ะ นี่ค่ะทางอุดรเห็นแล้วก็อย่าลืมเด้อค่ะต้องการ อันใดหรือมีเหล็กต้องการตีไม้ก็โทรมาหาตาแว่นบอกตาแว่นได้ตาแว่นก็ สิไปเอามาตีให้ ขอให้โทรมาบอกว่าอยากได้อันนั้นอันนี้อยากได้ตามความอยากได้ตามที่ลูกค้าต้องการนั่นละโทรมาบอกได้ ตาแว่นสิเอามาตีให้ หรือลูกค้า ลูกค้าทางไกลลูกค้าทางไกล ที่ได้เบิ่งที่ได้เห็นแล้วก็อย่าจะลืมอยากได้อันใดก็โทรมาได้คือกันโทรมาบอกตาแว่นได้ตาแว่นก็สิเฮ็ดให้ตาม คำที่ลูกค้าบอกอยากได้ทรงใดแบบใดก็ขอให้บอก หรือถ่ายรูปมาให้เบิ่งตาแว่นก็สิตีตามลูกค้าสั่ง ตีเสร็จแล้วก็สิส่งจัดส่งให้ตามลูกค้า ตามที่อยู่ที่ลูกค้าบอกเนาะค่ะ หรือว่าทางอุดรอำเภอเมืองอำเภอ อำเภอหนองหานอำเภอประจักษ์อำเภอหนองแสงอำเภอหนองวัวซออำเภอกุมภวาปีอำเภอโนนสะอาดอำ อำเภอที่ใกล้เคียงเห็นแล้วอยากซ่อมมีด มีมีดเก่ามีดห่าง มีมีดเก่ามีดห่างอยากซ่อมอยากเค้นไหมก็โทรมาบอกตาแว่นได้ตาแว่นก็สิไปเอามาซ่อมมาเค้นให้ เค้นแล้วตาแว่นก็จะเอาไปให้คืน นะคะ โอ้อันนี้เฮ็ด เฮ็ดแล้วแล้ว
ครับ
แต่สามารถวางผีกันเนาะเดี๋ยวเฮ็ดอันนี้แล้ว เดี๋ยวสุดท้ายยายนงค์สิถ่ายให้เบิ่ง พามาเบิ่งมีดแหลมทรงกุลขากับมีดแหลมทรงปลาลดนะคะ ตาแว่นเฮ็ด ตาม ลูกค้าสั่งเด้อค่ะสั่งแบบใดตาแว่นเฮ็ดให้ได้หมด อันนี้คือเป็นการ คัดให้ เพื่อความสวยงาม คัดแล้วก็บรรจุหีบห่อส่งลูกค้า ส่งลูกค้าทางไกลที่เพิ่นสั่งมา อย่าลืมเด้อค่ะพี่น้อง แฟนแฟนมีดโต้ตาแว่น เบิ่งแล้วก็จะลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจตาแว่นแน่เด้อค่ะ ตาแว่นอยู่ได้ก็เพราะกำลังใจจากพี่จากน้อง แฟนแฟนมีดโต้ตาแว่น ที่ให้กำลังใจกันมาตลอดมาเบิ่ง นี่เฮ็ดแล้วแล้วอันนี้ใส่ละอัน หยังก็ เป็นแก้วนี่
เดี๋ยวเดี๋ยววันไหนขาย
เอ๊บ เดี๋ยวน้องเอามาเบิ่งให้เบิ่งใกล้ๆ อันนี้ อันนี้คือมีด ทรงกุลคา ยาวสิบสองนิ้วกว้าง สองนิ้ว
ครับสองมิล
กว้างสองนิ้วสองเมตรราคาห้าร้อยบาท ทรงไอ้ปลารถ ยาวเก้านิ้ว กว้าง นิ้วครึ่งราคาสามร้อยบาทนี่ค่ะ นี่พี่น้องเห็นแล้วต้องการก็สั่งมาได้เด้อค่ะนี่ อันนี้คือ ทรงปลาหลดทรงกุลขา
หานี่ใส่มั้ง
นี่
มันจะมีปอก
นี่คือ เพิ่นเอิ้นว่า ปอกสินะ
ปอก ลูกค้าไปใส่ด้ามเอง
โอ้อันนี้ ส่วนมากลูกค้าที่โทรมาสั่งนี่เพิ่นสิสั่งแต่มีด เพราะว่าด้ามเพิ่นสิเฮ็ดเองตลอดเลย ลูกค้าที่โทรมาสั่งนี่บอกมาสั่งแต่มีดซื่อๆเพราะว่าด้ามนี่เพิ่น ต้องการความสวยงามเพิ่นก็เฮ็ดเอาเองตามใจเพิ่นเนาะนี่ เพิ่นก็สั่ง สำหรับมื้อนี้ยายนงก็พามาเบิ่งส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ มื้ออื่นยายนงก็สิพามาเบิ่งคือเก่าว่าตาแว่นเฮ็ดหยังอีกมื้ออื่น สำหรับมื้อนี้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ